ท่า Band Pull Down นะคะท่านี้ก็จะได้กล้ามเนื้อหลังด้านข้างนะคะก็คือแรดเหมือนกันนะคะวิธีเล่นนะคะเราหาตำแหน่งผูกยางนะคะที่อยู่ตำแหน่งสูง นี่นะคะ แล้วก็นั่งขัดสมาธินะคะ นั่งขัดสมาธิ ปล่อยแขนไปตามยางแบบนี้เลยนะคะนี่ แล้วก็ดึงศอกเข้าข้างลำตัวนะคะ นับ1บีบสะบักด้วยนะคะ นับ2บีบสะบักด้วยนะคะ ท่านี้นะคะก็แนะนำทำเซตละ 8-12 ครั้งนะคะแล้วก็ทำทั้งหมด 3-4 เซตค่ะ